วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจคดีที่ติดอยู่ในใจคุณนานหลังจากวิดีโอนี้จบลงมันชวนขนลุกสุดๆ ห้องที่ถูกล็อกการจากไปอย่างลึกลับสารเสพติดผิดกฎหมายอาการหวาดระแวง และแฟนหนุ่มที่อาจรู้มากกว่าที่เขาเผยออกมาเรื่องนี้พาเราไปที่ประเทศไทย โดยเฉพาะที่เมืองพัทยาถ้าคุณไม่เคยได้ยินชื่อพัทยาขอให้ฉันเล่าภาพให้ฟังนี่ไม่ใช่สวรรค์เมืองร้อนแบบโปสการ์ดทั่วไปของไทยพัทยามีชื่อเสียงในแบบที่เขาเรียกกันว่าเมืองบาปด้วยเหตุผลมันอยู่ห่างจากกรุงเทพไปทางตะวันออกเฉียงใต้ราวสองชั่วโมงติดชายฝั่ง และกลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มองหา เอาเป็นว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องชีวิตยามค่ำคืน และความบันเทิงสำหรับผู้ใหญ่สถานที่ที่ผู้คนไปเพื่อหายตัว ชั่วครู่ถ้าคุณเข้าใจที่ฉันหมายถึงและในฉากหลังนี้ในคอนโดมิเนียมหรูเจ็ดชั้นเรื่องราวของเราคลายออกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีชื่อไพรมณี แต่ทุกคนเรียกเธอว่าน้ำฝนเธอเป็นนางแบบจากลาวที่ทำให้พัทยาเป็นบ้าน และเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เธอถูกพบไร้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์ที่ถูกล็อกภายใต้สถานการณ์ที่ยังไม่ลงตัว ดังนั้นคว้ากาแฟสักแก้วนั่งลงให้สบายแล้วให้ฉันเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายในชีวิตของน้ำฝน และชายที่บอกว่าเขารักเธอแต่เขาอาจเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเธอยังมีชีวิต ช่วงบ่ายสองโมงกว่าในวันที่ควรจะเป็นวันธรรมดาในพัทยาหญิงสาวชื่อน้อง ไม่ใช่ชื่อจริงของเธอเธอขอให้ตำรวจปกปิดตัวตน ได้รับโทรศัพท์ที่เปลี่ยนทุกอย่างปลายสายคือพี่สาวของน้ำฝนเธอเป็นห่วงมากเพราะติดต่อน้องสาวไม่ได้ทั้งวันทุกสายที่โทรไปเข้าสู่ข้อความเสียงข้อความที่ส่งไปก็ยังไม่ได้อ่านคุณคงรู้สึกถึงความเงียบเมื่อคนที่มักตอบทันทีเงียบหายไปใช่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นน้ำฝนอาศัยอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์ห้องนอนเดี่ยวชั้นห้าของคอนโดหรูสถานที่ดูดีมีระบบรักษาความปลอดภัยและการจัดการที่เหมาะสม ดังนั้นเมื่อพี่สาวติดต่อเธอไม่ได้เธอจึงขอให้น้องซึ่งเป็นเพื่อนสนิทไปตรวจสอบที่อพาร์ตเมนต์ของน้ำฝนเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อย แต่เมื่อน้องมาถึงเธอไม่ได้กังวลอยู่คนเดียวหน้าประตูอพาร์ตเมนต์ของน้ำฝนมีชายชาวจีนวัย สี่สิบสอง ปีชื่อฉางยืนอยู่เขาคือแฟนของน้ำฝนที่คบกันมา สาม ปีเขาดูตื่นตระหนกกระสับกระส่ายพลังงานแบบที่คุณรู้สึกเมื่อมีอะไรผิดปกติประตูถูกล็อกฉางไม่มีกุญแจน้องก็ไม่มีแล้วเรื่องมันเริ่มน่าสนใจตามคำบอกของฉางน้ำฝนไล่เขาออกไปเมื่อคืนก่อนและเขากลับเข้าไม่ได้ตั้งแต่นั้นมา ดนตรี แล้วคุณจะทำยังไงเมื่อติดต่อใครไม่ได้และพวกเขาอยู่ในห้องที่ถูกล็อก น้องทำสิ่งที่รับผิดชอบเธอไปหาฝ่ายบริหารอาคารเพื่อขอความช่วยเหลือพวกเขาเรียกช่างกุญแจมืออาชีพมาพร้อมเครื่องมือและต้องเจาะล็อกเพื่อเปิดประตูนี้ไม่ใช่ประตูบางๆที่คุณจะพังเข้าไปได้ไม่กี่นาทีต่อมาประตูเปิดออกช้างก้าวเข้าไปก่อนและภายในไม่กี่วินาทีอาจจะ สิบถึงสิบห้า วินาทีเขาวิ่งออกมาสั่นเทิมตื่นตระหนกสีหน้าซีดเผือดเธอจากไปแล้วเขาพูดแล้วเขาก็จากไปเดินหนีไปเลยน้องโทรแจ้งตำรวจตอนนั้นประมาณหกโมงเย็นเมื่อตำรวจมาถึงช้างไม่อยู่แล้ว สิ่งที่ตำรวจพบในคอนโดนั้นเป็นภาพที่ติดอยู่ในใจของนักสืบไปอีกนานน้ำฝนหรือชื่อเต็มว่าไพรมณีทุกคนรู้จักเธอในชื่อเล่นถูกพบหน้าหงายบนพื้นห้องน้ำเธอสวมกางเกงขาสั้นสีแดงเข้มและเสื้อยืดสีดำรายล้อมด้วยคราบแดงที่เริ่มแห้งแผลที่คอของเธอลึกและตั้งใจมันตัดผ่านหลอดลมของเธอไม่ใช่แผลผิวเผินที่ลังเลนี่รุนแรงมากในมือขวาเธอกำมีดทำครัวขนาดใหญ่แต่สิ่งที่ดึงความสนใจของนักสืบคือมีดเล่มที่สองมีดปอกผลไม้ขนาดเล็กยาวประมาณหกนิ้ววางอยู่ในอ่างล้างหน้ามีดสองเล่มทำไมถึงต้องใช้มีดสองเล่ม นักชันสูตรศพประเมินว่าเธอจากไปประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งทำให้เวลาเสียชีวิตอยู่ราวตีสองเกือบครึ่งวันก่อนที่ร่างของเธอจะถูกพบท่านี่เป็นแค่คดีการทำร้ายตัวเองที่ชัดเจนฉากน่าจะดูง่าย แต่ไม่มีอะไรในฉากนี้ที่ง่ายด้านนอกห้องน้ำมีรอยเท้าแดงขนาดใหญ่เป็นของผู้ชายไม่สอดคล้องกับเท้าของน้ำฝนและรอยเท้าเหล่านั้นมุ่งออกจากที่เกิดเหตุไม่ใช่เข้าไปอพาร์ตเมนต์เองก็เล่าเรื่องของมันมีแมวอยู่ในห้องไม่ได้รับอันตรายแค่เดินไปมาแบบประหม่าเหมือนที่แมวทำเมื่อมีอะไรผิดปกติไม่มีร่องรอยการงัดแงะไม่มีหน้าต่างแตก ไม่มีล็อกเสียหายยกเว้นล็อกที่ช่างต้องเจาะและประตูนั้นถูกล็อกจากด้านใน แต่รายละเอียดที่บอกเล่ามากที่สุดคือสิ่งที่ตำรวจพบกระจายอยู่ในห้องผงสีขาวสารจำนวนมากถุงเล็กๆที่ต่อมาพิสูจน์ว่ามีความสำคัญต่อการเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นหญิงสาวที่ถูกพบไร้ชีวิตมีมีดในมือมีดเล่มที่สองอยู่ใกล้ๆรอยเท้าแดงที่ใหญ่เกินไปสำหรับเธอและสารเสพติดผิดกฎหมายในห้องมากพอที่จะบอกว่านี่ไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตเงียบๆอยู่บ้านและชายคนหนึ่งช้างแฟนหนุ่มที่เป็นคนแรกที่เข้าไปอ้างว่าเขาพบร่างและวิ่งหนีไปโดยไม่เรียกขอความช่วยเหลือ เมื่อที่เกิดเหตุได้รับการรักษาความปลอดภัยและหลักฐานเบื้องต้นถูกบันทึกตำรวจต้องรับมือกับเรื่องที่เริ่มกลายเป็นข่าวใหญ่พันตำรวจเอกทวีขวางผู้กำกับสถานีตำรวจหนองปรือจัดแถลงข่าวและคุณสัมผัสได้ว่าเขาคำนึงถึงคำพูดอย่างระมัดระวังเรายังไม่สามารถระบุได้เขากล่าวว่านี่เป็นการฆาตกรรมหรือการทำร้ายตัวเองทีมนิติวิทยาศาสตร์ยังคงเก็บและตรวจสอบหลักฐานไม่มีอะไรถูกตัดออกนั่นคือภาษาของตำรวจที่แปลว่าเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เราจะไม่คาดเดาต่อหน้ากล้องและคุณเข้าใจได้ว่าทำไม คดีนี้มีลักษณะของการจบชีวิตตัวเองห้องล็อกมีดในมือประวัติการใช้สารเสพติดแต่ก็มีสิ่งที่ไม่เข้ากับเรื่องนี้ นักสืบเริ่มดึงภาพจากกล้องวงจรปิดของอาคารคอนโดและบริเวณรอบๆในสถานที่อย่างพัทยาโดยเฉพาะในอาคารหรูแบบนี้มีกล้องทุกหนแห่งถ้ามีคนเข้าออกจะต้องมีบันทึกขณะเดียวกันพวกเขามีบุคคลที่น่าสนใจต้องตามหาช้างชายที่พบร่างแล้วหายตัวไปและสิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่สนใจมากขึ้นคือเขาอาศัยอยู่ในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายวีซ่าของเขาหมดอายุมาสี่ปีแล้วนี่ไม่ใช่คนที่อยู่เกินวีซ่าแค่ไม่กี่สัปดาห์หรือเดือนแต่เป็นคนที่หลบอยู่ใต้เรดาร์มาหลายปี รายละเอียดนี้เพียงพอให้ตำรวจควบคุมตัวเขาได้ตามกฎหมายคนเข้าเมือง ซึ่งให้เวลาตำรวจขุดลึกเรื่องราวของเขาและความสัมพันธ์กับน้ำฝนแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนแล้วสำหรับนักสืบจนกว่าทีมนิติวิทยาศาสตร์จะยืนยันรูปแบบคราบแดงวิเคราะห์มุมของอาวุธและประกอบไทม์ไลน์ที่แน่นอนทุกคนคือผู้ต้องสงสัยแม้แต่คนที่โทรขอความช่วยเหลือ ไม่นานตำรวจก็ตามหาฉางเจอในวันถัดมาเก้าสิงหาคมพวกเขาพบเขายังอยู่ในพัทยาเขาไม่ได้หนีออกนอกประเทศหรือออกจากเมืองเขายังอยู่ที่นั่นสั่นเทิมกระสับกระส่ายและหวาดระแวงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อนักสืบนำตัวเขามาสอบปากคำช้างยอมพูดและทันทีที่เริ่มพวกเขาทดสอบสารเสพติดกับเขาตามขั้นตอนมาตรฐานในคดีแบบนี้โดยเฉพาะเมื่อมีสารผิดกฎหมายมากมายในที่เกิดเหตุ เรื่องราวของช้างคือเขาคบกับน้ำฝนมาเกือบสามปีไม่สมบูรณ์แบบเขายอมรับแต่ไม่มีอะไรที่นำไปสู่เหตุการณ์นี้พวกเขาไม่ได้ทะเลาะอะไรหนักหนาเมื่อเร็วๆนี้ไม่มีเรื่องใหญ่ไม่มีภัยคุกคามไม่มีอะไรบ่งบอกถึงความรุนแรงแต่แล้วเขาก็เล่าถึงคืนวันที่เจ็ดสิงหาคมและเรื่องราวของเขาน่าสนใจมากตามคำบอกของช้างเขานอนอยู่ในห้องนอนราวหนึ่งทุ่มเมื่อน้ำฝนกลับมาและเธอไม่ได้แค่เมาเธอเสียสติไปเลยหวาดระแวงกลัวสุดขีดพูดถึงสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเธอตะโกนเกี่ยวกับผีที่ตามหลอกเธอบอกว่ามันจะมาฆ่าเธอลองคิดดูผู้หญิงวัย ยี่สิบแปด ปีเชื่ออย่างเต็มที่ว่ามีกองกำลังเหนือธรรมชาติกำลังตามล่าเธอนี่ไม่ใช่พฤติกรรมเมาแบบปกติมันเป็นอย่างอื่นทั้งหมด จากนั้นตามคำบอกของช้างเธอหันมาโจมตีเขาเริ่มตะโกนผลักเขาและขับไล่เขาออกจากอพาร์ตเมนต์เธอล็อกประตูและปฏิเสธไม่ให้เขาเข้าไปไม่ว่าเขาจะเคาะหรือพยายามเกลี้ยกล่อมแค่ไหนช้างอ้างว่าเขายอมแพ้และไปพักที่บ้านเพื่อนในคืนนั้นเขาบอกว่าเขากลับมาในวันรุ่งขึ้นแต่ประตูยังถูกล็อกและน้ำฝนไม่ตอบสนองนั่นคือตอนที่เขาติดต่อน้องเพื่อหาทางออก เมื่อนักสืบถามว่าทำไมเขาถึงวิ่งหนีหลังจากพบร่างช้างอธิบายว่าเป็นเพราะความกลัวกลัวตำรวจกลัวหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองจำไว้ว่าเขาอาศัยอยู่อย่างผิดกฎหมายในไทยมาสี่ปีและกลัวถูกกล่าวหาว่าทำสิ่งที่เขาสาบานว่าเขาไม่ได้ทำแต่ปัญหาของเรื่องราวของช้างคือหลักฐานไม่ค่อยสอดคล้องรอยเท้าแดงใกล้ห้องน้ำนั้นใหญ่กว่าเท้าของน้ำฝนและในขณะที่ช้างอ้างว่าเขาไม่ได้กลับเข้าไปในอพาร์ตเมนต์หลังถูกไล่ออกมีคนที่มีเท้าใหญ่กว่าแน่นอนว่าเคยอยู่ในห้องน้ำนั้นเมื่อถูกเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ช้างมีคำอธิบาย เขาบอกว่าเขาคงเหยียบหลักฐานเมื่อเข้าไปครั้งแรกและพบร่างเป็นไปได้ใช่สะดวกอย่างแน่นอน ตำรวจยังไม่พร้อมจับกุมพวกเขาไม่มีหลักฐานเพียงพอแต่ก็ไม่พร้อมปล่อยช้างไป ดังนั้นพวกเขาตั้งข้อหาเขาว่าอยู่เกินวีซ่าซึ่งหมายความว่าพวกเขาสามารถควบคุมตัวเขาได้ขณะที่สืบสวนต่อแต่คำถามที่แท้จริงยังคงอยู่ช้างพูดความจริงเกี่ยวกับการถูกล็อกออกทั้งคืนหรือไม่หรือมีอะไรในเรื่องราวของเขามากกว่านั้นเพื่อตอบคำถามนี้นักสืบหันไปหาพยานที่ไม่เคยโกหกกล้องวงจรปิด ให้ฉันพาคุณไปดูว่ากล้องเหล่านั้นจับภาพอะไร ได้ในคืนวันที่เจ็ดสิงหาคมเพราะไทม์ไลน์นี้สำคัญต่อการเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นจริง สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีกล้องแสดงน้ำฝนกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ชั้นห้าเธออยู่คนเดียวและดูเหมือนเมาตามที่ช้างอธิบาย สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีเพียงหนึ่งนาทีต่อมาคุณเห็นช้างถูกผลักออกจากประตูอพาร์ตเมนต์เขาสวมรองเท้าแตะและชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่สงบน้ำฝนผลักเขาออกไป สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีน้ำฝนออกจากอพาร์ตเมนต์อีกครั้งยังคงผลักช้างคุณเห็นทั้งคู่โต้เถียงในโถงทางเดินน้ำฝนทำท่าทางให้เขาไปและภาษากายของเธอดูโกรธ กระสับกระส่าย จนถึงตอนนี้เรื่องราวของช้างดูสมเหตุสมผลแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคือจุดที่เรื่องแปลกขึ้นจริงๆ สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีหลังจากช้างจากไปน้ำฝนออกจากอพาร์ตเมนต์อีกครั้งและนี่คือจุดที่คุณเห็นว่าเธอเสียสติแค่ไหนเธอพูดพึมพำกับตัวเองคุยกับคนที่ไม่มีอยู่จริงแล้วเธอทำอะไรที่ชวนขนลุกสุดๆเธอเอามือกุมคอตัวเองดูไม่สบายเหมือนมีคนรัดคอเธอแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีประมาณ สี่สิบ นาทีต่อมาน้ำฝนเดินออกจากอพาร์ตเมนต์อีกครั้งคราวนี้ถือกระเป๋าและโทรศัพท์แต่สิ่งที่แปลกคือเธอดูเปลี่ยนไปสุขสันต์เกือบถึงขั้นยินดีเธอเต้นอยู่ในโถงทางเดินและดูเหมือนกอดอะไรบางอย่างและเต้นกับมันแต่ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นเธอเต้นกับอากาศ ยี่สิบนาฬิกาสิบสองนาทีน้ำฝนกลับเข้าอพาร์ตเมนต์และปิดประตู นี่คือจุดที่เรื่องราวของช้างถูกทดสอบตามคำบอกของเขาเขากลับมาภายหลังในคืนนั้นเพื่อพยายามเข้าไปและกล้องยืนยัน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีกล้องวงจรปิดแสดงช้างเดินกลับไปที่อพาร์ตเมนต์คุณเห็นเขาทุบประตูพยายามให้น้ำฝนเปิดให้แต่ไม่มีใครตอบกล้องแสดงชัดเจนว่าเขาไม่เคยเข้าไป ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีช้างขึ้นลิฟต์ลงและออกจากอาคารและนั่นคือทั้งหมดกล้องไม่แสดงใครเข้า ออกจากอพาร์ตเมนต์ของน้ำฝนหลังจากนั้นเรื่องราวของช้างเกี่ยวกับการถูกล็อกออกกล้องวงจรปิดยืนยันอย่างสมบูรณ์ ผงสีขาวที่พบกระจายในห้องได้รับการยืนยันว่าเป็นยาบ้าและเคตามีนไม่ใช่ปริมาณเล็กๆน้ำฝนเป็นผู้ใช้สารเสพติดเป็นประจำนี้ไม่ใช่คนที่ทดลองหรือมีคืนที่แย่แต่เป็นคนที่ใช้สารเหล่านี้เป็นประจำถ้าคุณรู้เรื่องยาบ้าและเคตามีนคุณจะรู้ว่ามันทำให้เกิดผลกระทบทางจิตใจรุนแรงหวาดระแวงอาการหลอนการหลุดจากความเป็นจริง ทีมนิติวิทยาศาสตร์วิเคราะห์มีดทั้งสองที่พบในที่เกิดเหตุมีดทำครัวขนาดใหญ่ในมือของน้ำฝนและมีดปอกผลไม้ขนาดเล็กในอ่างล้างหน้าผลลัพธ์มีเพียงลายนิ้วมือของน้ำฝนบนอาวุธทั้งสองไม่มีใครแตะต้องมีดเหล่านั้นรวมกับหลักฐานกล้องวงจรปิดที่แสดงว่าช้างไม่เคยกลับเข้าไปในอพาร์ตเมนต์หลังถูกผลักออกและประตูถูกล็อกจากด้านในสรุปของตำรวจพวกเขาเชื่อว่าน้ำฝนมีอาการหลอนจากสารเสพติดและทำร้ายตัวเองถึงชีวิตความหวาดระแวงการพูดถึงผีพฤติกรรมแปลกๆที่กล้องจับได้มันสอดคล้องกันทั้งหมด แล้วก็มีพฤติกรรมของช้างการพบแฟนสาวจากไปและวิ่งหนีโดยไม่แจ้งตำรวจฉันเข้าใจว่าเขากลัวเรื่องวีซ่าแต่เรากำลังพูดถึงคนที่เขาคบมาสามปีคนที่เขาควรจะรักและความคิดแรกของเขาคือปกป้องตัวเองมากกว่าขอความช่วยเหลือให้เธอและเรื่องเวลาช้างอ้างว่าเขาถูกล็อกออกทั้งคืนซึ่งกล้องยืนยันแต่เวลาเสียชีวิตโดยประมาณคือตีสองนั่นคือราวห้าชั่วโมงหลังจากช้างถูกเห็นออกจากอาคารครั้งสุดท้ายห้าชั่วโมงเป็นเวลานานสำหรับคนที่อยู่ในสภาวะจิตหลอนจากสารเสพติดอยู่คนเดียวกับความคิดและความกลัว อีกสิ่งที่ดูแปลกคือทำไมต้องมีมีดสองเล่ม ถ้าคนอยู่ในสภาวะจิตหลอนและตัดสินใจทำร้ายตัวเองทำไมต้องมีอาวุธสำรอง มีดปอกผลไม้ขนาดเล็กในอ่างล้างหน้ามันมีไว้เพื่ออะไร และสุดท้ายมีคำถามเกี่ยวกับตัวช้างเองชายวัย สี่สิบสอง ปีที่อาศัยอยู่อย่างผิดกฎหมายในไทยมา สี่ ปีคบกับหญิงสาวที่อายุน้อยกว่ามากและมีปัญหาสารเสพติดรุนแรงความสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างไรจริงๆมันมั่นคงและเต็มไปด้วยความรักอย่างที่เขาอ้างหรือไม่หรือมีอะไรซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำดูสิฉันไม่ได้บอกว่าช้างฆ่าน้ำฝนหลักฐานไม่สนับสนุนข้อสรุปนั้นแต่ฉันบอกว่าคดีนี้มีคำถามที่ยังไม่มีคำตอบมากพอที่จะทำให้คุณสงสัยว่าเรากำลังได้เรื่องราวทั้งหมดหรือไม่ ซี เอส